สวัสดีครับ คลิปนี้ก็ มา test ลูกนะครับ เป็นลูก Monster นะครับ ของ พี่สต็อกเกอร์ครับผม เพิ่งได้มาเหมือนกันนะครับ น้ำหนัก ยี่สิบห้า แกรมนะครับ ระยะก็ ห้าสิบ เมตรครับผม โอเค เดี๋ยวไป test สักสองกลุ่มนะครับ ลุยกันเลย ฝนจะตกแล้วครับ ลมค่อนข้างแรงเลยนะครับ แต่ว่า ไม่มีเวลาครับ test เลย โอเคนะครับ กลุ่มแรกเรียบร้อยครับ ห้าลูกครับ ว้ายกลุ่มสอง โอเคครับ เรียบร้อยครับ กลุ่มละ ห้านัดนะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูใกล้ๆกันเลยนะครับ โอ้ลืม <laughs> ระยะ ลืม ผมลืมกล้องวัดระยะนะครับ เออสอง ลืมกล้องวัดระยะครับก็นู่นเลยนะครับ อยู่ปลายนู่นแล้วครับ ห้าสิบเมตรครับ โอเคครับ เดี๋ยวไป ชมกันเลย ชมใกล้ๆครับ ลืมเอากล้องวัดระยะมานะครับ แต่ตรงนี้ผม test ประจำอยู่แล้วครับห้าสิบเมตรแน่นอน ชิบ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  ไม่ได้ใส่ scope cam นะครับ ยิงยาก เลยตั้งกล้องไว้ตรงนี้ เดี๋ยว stop ก่อน โอเคมาดูกลุ่มกันนะครับ ก็ กลุ่ม โอ้โห ใช้ได้เลยนะ ผมว่าตอนนี้ลูกวิ่งอยู่ที่ แปดร้อยยี่สิบนะครับ สักครู่ครับเดี๋ยว <coughs> เอาเหรียญได้เป็น ซ่อนเหรียญไว้อยู่ครับ มา ก็ มาชมใกล้ๆครับ กลุ่มแรกครับ ด้านบน ห้านัดนะครับ <laughs> ดอกแรกไม่รู้มันไปไหนครับเนี่ย มันหลุดมัน อาจจะเกิดจากผมก็ได้นะครับที่ยิงครับเรื่องยิงหลุดไป โอเคนะครับมาดูสี่กลุ่มแล้วกันนะครับส่วนมากครับก็ เหรียญบาทนะครับ โอเค เหรียญบาทก็ ปิดมิดนะครับ มาดูกลุ่มสองครับผม โห ดูครับ <laughs> แทบจะ อยู่ด้วยกันครับ เช็คยังไงอะ <laughs> อย่างนี้เหรอ โอ้โหโหดนะครับ โอเคครับผมก็เป็นลูกของพี่สต็อกเกอร์นะครับผมเอ่อ Monster ครับผม ยี่สิบห้าแกนนะครับ โอเคครับผมส่งกันบ้านแกครับ <laughs> เดี๋ยวเหลือ test อีกตัวหนึ่งครับเป็น ยี่สิบสามจุดห้า โอเคครับเจอกันใหม่อีกคลิปครับสวัสดีครับ